สวัสดีครับ มาถึงในช่วงการรีวิวไพ่นะครับ เดี๋ยวเราแกะกันเลยแล้วกันครับ มาแล้วครับ ไออาเคนตัวสีดำนี่ก็จะ ให้ดูกล่องก่อนนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ นี่ก็ด้านหน้า นี่ก็ด้านข้างครับ มีเหมือนภาษา อังกฤษครับ คิดว่าภาษาโบราณ นี่ข้างล่าง ด้านบน ข้างล่างนี่เหมือนตัวโกดเลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นของค่าย Illusionist เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเปิดกล่องกันเลยนะครับ แต่ว่าที่มันแปลกไปจากไพ่ Bicycle ที่ผมเคยรีวิวมา ก็คือตัว Ghost กับ Standard ก็คือตัว Arcane ตัวเนี้ยครับ จะไม่มีไอ้สติกเกอร์โพดำนะครับ เปิด deck เลยนะ ครับ มาแล้วครับ อันนี้ก็ ให้ดูนะ อันนี้ก็หลังไพ่ ก็สวยสวยดีนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหน้าไพ่ อันนี้รู้สึกจะเป็นโจ๊กเกอร์นะครับ ก็เป็นเหมือนผู้หญิง แล้วก็เหมือนโดนผีเข้าครับ จะไปฆ่าใครสักอย่างหนึ่ง ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับ ว่ามันมีกิมมิคอะไรหรือเปล่า เคยรีวิวผิดไปแล้วนะครับ ในตอนที่รีวิวโกดไป รู้สึกจะไม่มีกิมมิคอะไรนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูกันแล้วกัน เผื่อใครเจอนะครับ แต่รู้สึกจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ หรือถ้ามีก็คงซ่อนไว้จริงๆนะครับ เพราะก็ดูไม่ออก ทีนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว นี่เลย ดูนะนี่คือตัวโพดำ อันนี้ก็เป็นไพ่หลักนะครับ เอท ก็เป็นสัญลักษณ์เหมือนตรงหน้ากล่องนะฮะ ก็ด้านหลังไพ่ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ทีละใบ นะครับนี่เอท 2 อันนี้ก็เป็น แจ็คแหม่มคิงนะครับ ก็ สวยงามดีครับ แปลกตาดีนะ แต่ว่าทีนี้อย่างหนึ่งที่ต้องพูดถึงเลยนะครับ คือ เห็นไหมครับ ดอกของไพ่แล้วก็ตรงตัวเนี่ยครับ เขาจะทำเป็นเหมือนสามมิตินะครับ ดูแล้วมันจะสวย ครับผม เดี๋ยวดูในดอกอื่นต่อเลยนะ นี่ก็เป็นส่วนของตัว ข้าวหลามตัดนะครับ ก็ ดูนะครับก็สวยงามดีครับ สีแดง แล้วอันนี้ก็ดอกจิกนะครับ ดอกจิกนี่ก็คล้ายๆโพธิ์ดำนะครับ ดูแล้วเหมือนจะไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมาก ให้ดูดอกไพ่สักใบหนึ่งแล้วกันนะครับ เลข5อุ้ย รวม ก็เป็นอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นสีแบบ อันนี้ก็เป็นสามมิติเหมือนกันนะครับ แล้วก็ดอกสุดท้ายครับผม โพแดง ให้ดูนะครับนี่ หัวใจตรงนี้ก็แบบเหมือนเปื้อนอะไรสีดำๆหน่อยนะครับ ก็เป็นการดีไซน์ของเขา
ความสัมพันธ์จะไม่มีวันเปลี่ยนไป ไหน ขอแค่เธอ
แล้วสองใบนี้ก็ เหมือนโกดเลยครับ ใบหนึ่งก็เป็น Illusionist นะครับ ก็เป็นค่ายมายากลดังระดับโลก และอีกใบหนึ่งที่แถมมาให้ก็คือ Double Back ก็เอาไว้เล่นมายากลได้นะครับผม ก็เดี๋ยว ลองมาดูการ ตัดไพ่สักหน่อยแล้วกันนะครับ สเปดลื่นมากครับผม ก็ถ้าเราลองตัดไพ่ดูนะ ผมจะพยายามทำให้มันสำเร็จนะครับ แต่ก็ดูมั่วๆหน่อยนะ ก็โอเคอยู่นะครับ ลื่นๆดี โอเคครับ เดี๋ยวขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผม ลองไปหามาเล่นดูได้ครับ ก็สำหรับหนึ่งก็ไม่แพงเกินไปนะครับ แล้วก็ตามนั้นครับ ขอบคุณครับ